จั่งว่าทุกคนจำไว้เด้อว่า เฮ็ดอิหยังก็ตาม อย่าไปสุดโต่ง จงแบ่งใจไว้เป็นกลางๆ ให้มันเป็น อย่างทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพูดถึงธรรมะ ในบารมี 10 ทาน ศีล เนกขัมมะ เนกขัมมะคือการอบรมจิตใจของเจ้าของเองนั่นแหละ หรือการออกบวชเป็นบางครั้งบางคราว หรือภาวนานั่นแหละ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิฏฐานะ เมตตา จนถึงอุเบกขา ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเด้อ เป็นปัจจัยเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดความสูงสุดในคำสอนของพุทธเจ้านั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดมาสิ่งเดียวเด้ บ่แม่นว่าเพิ่นเพ่งแต่ภาวนาอย่างเดียวเด้ เบิดทุกองค์นั่นแหละ ล้วนแล้วแต่มีทาน มีศีล เนกขัมมะ ปัญญามาก่อนเบิด คือบารมี 10 มาก่อนทุกองค์นะ กว่าจะถึงจุดนั้น กว่าจะถึงความที่สุดของความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด บ่แม่นธรรมดา <coughs> ทีนี้ภาวนาเฮาเฮ็ดจั่งใด ในขณะที่ทั้งทำการทำงาน ก็นึกนั่นแหละ นึกพุทโธไป ในขณะที่ทำการทำงาน แยกออกระหว่างจิตก็คือความคิดนั่นแหละ แยกออก ให้มันทำงานของมัน ให้มันพักผ่อนมั่ง คือพุทโธ พุทโธ พุทโธนั่นแหละ ส่วนกายก็ทำงานไป ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งคือกัน ส่วนมีเวลาหายใจ มีเวลามานั่งภาวนาสิก็ สิ่งที่ขาดบ่ได้คืออานาปานสติ คือการจับลมหายใจ <coughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ ซะก่อน หยังก็ดี จะไปหวังเอาผลสูงสุดขนาดนั้น เฮ็ดไป มันสิค่อยหยับขึ้นไปเป็นของมันเองดอกนา มันสิค่อยเป็นไป เป็นไปของมันเรื่อยๆ เรื่อยๆ ดอก ภาวนาอย่างเดียว ภาวนาอย่างเดียว ถ้ามันมีเวลา คือว่าเฮาก็บ่ได้สุดโต่ง ที่จริงภาวนาน่ะ เฮาก็ภาวนาอยู่ทั้งที่ทำการทำงานก็ได้ ถ้ามีเวลาจั่งซี้ ถ้าบางคนบ่มีเวลามานั่งนำหมู่ซี้ ก็จับลมหายใจในขณะที่นอนนั่นแหละ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันจะเป็นของมันเองดอก นี่ว่าเอิ้นว่าสะสมนะ บ่แม่นของง่าย แล้วก็บ่แม่นของยาก <coughs> คำถามหลายๆ อย่างก็ลืมนั่นล่ะ <laughs> ลืมก็มี มันตอบบ่ทัน <laughs> จั่งว่าทุกๆ คนก็เริ่มต้นจากทาน แต่คนบ่มีทานก็บ่รู้จักละ ว่าสิเอา สมมุติว่าคนบ่เคยทาน ก็มีพระอรหันต์องค์หนึ่งอยู่เด้ล่ะ <laughs> ได้กินข้าวอิ่มบาดเดียวตายซ้ำก็ยังมี นั่นแหละ ปัจจัยของทานของเพิ่นมันมี มันน้อย มันน้อย เลยเคยไปเกิดกลายเป็นคนทุกข์ยาก ได้กินข้าวคาบสุดท้าย ตายซ้ำ อิ่ม พระสารีบุตรเป็นผู้จับบาตรป้อนให้ จั่งได้กินดอก อันนี้จั่งซั้น นี่แหละจั่งว่าผลของทาน มันมีอยู่ทุกอย่างย่อมมีผลเบิดนั่นแหละ ทาน อย่างเช่น สิเว้าประสบการณ์อันหนึ่งให้ฟัง เด็กน้อยน่ะมันตาย มันสิได้อยู่ 4 ปี ประมาณ 4 ปีนี่ล่ะ มันก็บ่ได้ฮู้จักว่าทานเป็นจั่งใด โดยเจตนาหรือบ่เจตนา มันก็บ่รู้หยังดอก ถ้าสิถามมันจริงๆ แล้วก็ดี <coughs> มันก็เคยไปวัดนำตากับนำยายมัน มื้อหนึ่งก็เลย ยายก็เลยว่า ย่างไปในวัดนี่ขี้ดินติดตีนมา เพิ่นว่า ขี้ดินติดตีนออกจากวัดมา ย้านบาป ย้านเป็นหนี้สงฆ์ เพิ่นว่า หลานนี่ก็เลยว่า อีนาง ขุดเอาดินอยู่เฮือนเฮานั่นไปใส่กะต่าให้แม่แหน่นะ ทั้งหินทั้งดินนั่นแหละ มันก็จก มันก็ขุดไป เพิ่นก็หาบซ่ากันไป ไปถมตามร่องตามหยังที่มันเป็นหลุมเป็นบุบ อยู่ตามเดิ่นวัด แต่ว่าอีนางนั่นมันเกิดตายซะ นั่นแหละ มันเคยทานเทื่อเดียวเท่านั้น มันนอนอยู่จั่งซั้นประมาณ 4 มื้อ คำว่า 4 มื้อของเขานะ 4 มื้อของเขา ก็คือ 4 ปีนะ อีนางนี่มันตาย หิว ย้าน เบิดทุกอย่าง มันบ่ได้ฮู้จักหยังดอก มันบ่ได้จักฮอดว่ามันตายซะด้วยซ้ำไป <laughs> แต่ว่าตอนมันเว้านี่ มันจั่งฮู้แล้วว่ามันตาย คือเขา มันนับแค่ว่า 4 มื้อหนึ่งเด้ ที่จริงมัน 4 ปีแล้ว ถามความเป็นมา เวลาย้านก็ขึ้นไปอยู่เทิงกกไม้ ขึ้นไปนอนอยู่ง่ามไม้ว่าซั่น นอนอยู่จั่งซั้น ทีนี้ก็ว่า เวลาหิวเฮ็ดจั่งใด ลงมาหาอิหยังกินก็บ่ได้ หิวแสบท้องแสบไส้แฮงหลาย จกกินได้แต่ดินนั่นแหละว่าซั่น แนวนี้ก็ยังมี เอ้า บ่ได้มีนะ ในบันทึกตำราบ่มีนะ เนี่ย จริงหรือบ่จริงก็บ่ได้ยืนยันอิหยัง เพียงแต่ว่าสิ่งที่เฮาเห็นมาว่ามันเป็นจั่งซั้น <coughs> ถามว่าคิดฮอดไผมากกว่าหมู่ในนั้น คิดฮอดอ้าย หมายถึงอ้ายในชาตินั้น คิดฮอดอ้าย ก็เลย มันก็สิถึงเวลาพ้นของมันติ ไปฮอดเห็นอ้าย ดีใจ ดีใจหลาย แต่ว่าบึ๊บเข้าไปในหั้นจั่งใดก็เลยไปเกิดเป็นลูกอ้ายนั่นแหละ <laughs> ไปเกิดเป็นลูกอ้ายเด้ อันนี้ก็มีเรื่องหนึ่ง แค่นัยยะหนึ่งซื่อๆ ดอก อันแนวมื้อนี้ ที่จริงมันมีมากยิ่งกว่านั้น ถ้าสิเว้าไปเรื่องแนวจั่งซี้ โอ้ย บ่มีประมาณเลยล่ะ เพียงแต่ว่าบ่อยากนำออกมาแสดงซื่อๆ มันมากเกินไป ของเฮานี่เห็นรู้สึกว่าบ่มีหม่องสุด ก็เลยเซา ถ้าสิเว้าอยู่หั่นนะ โอ้ย ย้านพากัน เฮาก็เข้าใจอยู่ดอก ย้านหลง ย้านเมา ย้านบ้านิมิต บ้าหน้าบ้าหลังเด้ ถ้าตามเบิ่งนิมิตนั่น หาหม่องจบบ่ได้ ก็เลยให้พยายามที่พิจารณาสังเกตใจของเจ้าของเองว่ามันคิดอันใด ความคิดอันใดเกิดกลายเป็นอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจหรือบ่พอใจ ก็หยุดมันให้มันทันน่ะแล้วกัน หยุดทันหรือบ่ทันน่ะก็แล้วแต่ความสามารถของไผของมันสิเห็น เฮาก็เว้าได้อยู่แล้วว่าหยุดแบบใด บ่จำเป็นต้องคิดนะ แต่ตามันเห็นมันบ่คิดก็ได้เลยล่ะ หูได้ยินก็บ่คิดก็ได้ ตาหูจมูกลิ้นกายทั้งเบิดน่ะบ่คิดก็ได้ เห็นภาพตกปั๊บ เห็นปั๊บตกปั๊บเลย มันสิมีหยังเกิดขึ้นกับเฮาได้ ถ้ามันลักษณะนั้นล่ะ บ่มีหยังมาทำลายเฮาได้เด้ นั่นแหละ คนส่วนมากก็เป็นโรคอุปาทาน ผู้ย้านผีก็นึกแต่เรื่องผีนั่นแหละ เอิ้นว่าอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่น คิดแต่เรื่องผี ผีสิเป็นจั่งซั้น ผีสิเฮ็ดจั่งซี้ ได้ยินได้ฟังมาก็มาเกิดภาพ คือเจ้าของปั้นเอาเองละ ภาพก็เลย วาดภาพไปจินตนาการเอาเองนั่นละมโน นึกภาพจินตนาการ แล้วก็เกิดความรู้สึกบ่ชอบบ่พอใจ ขัดเคืองใจ คับแค้นใจ แล้วก็ย้านนะ โรคอุปาทานเบิดล่ะ ที่พากันเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ <laughs> ผู้ใดดับอุปาทานได้มันก็จบคือกันนั่นแหละนะ ก่อนที่มันสิเกิดอุปาทาน มันก็เกิดการคิดก่อน การคิดจะมีเหตุจากการเห็นมั่ง เกิดจากหูได้ยินมั่ง ตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละนำเข้ามา ถ้าเฮาหยุดมันได้ มันก็สบาย มันก็หยุดคิดของมันเองนั่นแหละ ผู้ใดหยุดคิด ผู้ใดหยุดคิดเป็นมันก็เย็นสบาย ผู้ใดหยุดคิดบ่เป็น มันก็บ่เย็น แล้วก็บ่สบายพร้อม <laughs> นี่เว้าง่ายๆเด้ แต่ว่าเฮ็ดยากเนาะ ยากบ่ใจลม <laughs> ยากวัน ยังมาใส่หัวไปหลายปานนั้น ลำพึงลำพัน ลำลีลำไร นำพ่อเล่นไสยศาสตร์ เฮ็ดจั่งใด นั่นละเอิ้นว่าโรคอุปาทาน รู้จักบ่ <laughs> แม่เป็นนั่นเป็นนี่ นั่นละเอิ้นว่าอุปาทาน รู้จักบ่ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆ แล้วมาปรุงแต่งต่อ แล้วเกิดความเป็นห่วงและกังวล แม่นบ่ สิบอกให้ว่า ในบุคคลที่รักนั่นนะ ถึงเฮาสิรักและเป็นห่วงเขาเพียงใดก็ตาม เนาะ มากมายเพียงใดก็ตาม <coughs> เราก็จะไปเปลี่ยนแปลงและแก้ไขอะไรกับเขาได้ ถ้าเขาไม่ทำด้วยตัวเขาเอง จริงบ่ แต่บุคคลที่เฮารักสูงสุด ผู้ประเสริฐคือพ่อกับแม่เนาะ บุคคลที่รักและเป็นห่วงอีกหนึ่งก็คือลูกเนาะ ลักษณะนั้น ต่อมาคนที่เสียใจมากมายทิ่มแทงซึ่งกันและกันที่เก็บเข้ามาคิดคือผัวกับเมีย นั่นแหละตัวสร้างโลก จักบ่ มันเกิดมาจากอิหยังล่ะ ราคะเนาะ ความยินดีพอใจ รู้ให้มันทัน มีหรือบ่มีจึงหยุดตรงที่คิดให้ได้ อย่าปรุงแต่งต่อ ความคิดอันใดก็ซ่างที่เกิดมีความรู้สึกคืออารมณ์นั่นเอง ในความพอใจและไม่พอใจ ความคิดอันนั้นแหละพาไปเกิด เป็นภพเกิดขึ้นแล้วเด้ ถ้าว่าภพเกิดขึ้นแล้วก็ชาติชรามรณะไปหาอวิชชาปัจจยาสังขาราคือเก่านั่นแหละ ความคิดอันใดที่มันบ่มีอารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจและบ่พอใจ ความคิดอันนั้นบ่เกิดดอก ตามธรรมดาความคิดเกิดขึ้นได้เสมอนะ เกิดขึ้นอยู่ตลอดแหละ ในความคิดนั้น ผู้สิถึงขั้นนั้นแล้ว มันก็พอแฮงแล้วล่ะ มันก็ผ่านมาพอแฮงแล้ว เบิดทุกอย่างละ จนรู้ทันมันแล้ว จนกูบ่เอากับมึงอีกแล้วพุ้นล่ะ กูบ่เอาอิหยังอีกแล้วนะ เห็นก็สักแต่ว่าล่ะบัดนี้ <coughs> อันนี้คนพิการปฏิบัติธรรมได้บ่ ได้ ก็บ่ว่าสิเป็นแข้งขาหยังก็แล้วแต่ ขอให้สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดี แม้นสิขาขาดแขนขาด ตาบอดแต่หูได้ยินก็ได้ หูหนวกแต่ตาดีก็ได้ ถ้าเทิงหูหนวกเทิงตาบอดก็เหลือวิสัยแล้วอันนั้น นั่นแหละ เพราะทุกคนพิการก็มีความรู้สึกอันเดียวกันนั่นแหละ ได้คือกัน อย่าไปน้อยใจในวาสนาว่าจั่งซั้น พลิกให้มันเป็นปัญญาเอา ในดีมีเสีย คือคนดีๆนั่นแหละ เสียมากยิ่งกว่าคนพิการซะด้วยซ้ำไปเนาะ ในเสียก็มีดี ว่าคนแขนขาขาด มันบ่ไปลักผู้ใดได้ดอกนา เนาะ หรือสิมีอยู่ก็บ่รู้ <laughs> คนแขนขาดหรือขาขาดพิการนั่นนี่ ง่อยเปี้ย เสียขา แต่ว่าปัญญาดีอยู่ หมายถึงสติสมบูรณ์ดีอยู่นั่น สามารถที่จะบรรลุธรรมได้คือกัน มาฝึกหัดเอา เพียงแต่ว่า หนึ่ง มันบ่ไปหาลักไปตีไปฆ่าไปกินเหล้าเมายาไปผิดประเวณีกับผู้ใดนั่น เพียงแต่ตั้งจิตเจตนาขึ้นมาปั๊บ อันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้าเนี่ย ในการ คือว่าตลอดชีวิตหรือหยังก็แล้วแต่ ที่สิมันก็กลายเป็นศีลขึ้นมาปึ๊บทันทีเลย ง่ายๆ นั่นแหละจึงว่าในเสียนั่นมีดี พลิกให้มันเป็น เพราะว่าปัญญาความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าสามารถแก้ไขได้เบิดทุกอย่าง บ่มีจักอย่างที่พระพุทธเจ้าแก้บ่ได้ เว้นไว้แต่ว่าผู้นั้นบ่แก้ บ่แม่นเพิ่นไปแก้เด้ เจ้าของต้องแก้เอาเองเด้อ อาคาตาโรตถาคโตซื่อๆเด้ เราตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นเด้ ส่วนการเดินทางพวกเธอทั้งหลายต้องเดินเองเด้ นั่นแหละ จั่งว่าคนหูหนวก ยายบุญก็หูหนวก ก็คือปฏิบัติธรรมได้อยู่ คือรู้ธรรมเห็นธรรมนั่นนี่หลายอันหลายอย่างอยู่ คนตาบอดมันก็มีความหูดี ก็มีความรู้สึกได้คือกัน แต่ว่าเจ็บบ่ปวดบ่ร้อนบ่หนาวไงนะ จั่งว่า <coughs> วันนี้คนนั้นดีๆ อยู่นี่แหละ มันทำเสียได้มากยิ่งกว่าอย่างอื่นอีกนะ พลิกให้มันเป็น อย่าไปน้อยใจตัวนั้น พลิกขึ้นมาทางนี้ <coughs> ก็เป็นธรรมดาแล้วว่าบางคนพิการแล้วจึงเข้าหาธรรม เพราะว่าบ่มีที่พึ่ง เพิ่นจึงบอกว่าผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม แต่ผู้ใดเห็นทุกข์แล้วยังไม่สนใจธรรมก็หมดในการที่ซ่อยเหลือหยังได้ บ่อาจสามารถ เพราะว่าตนแลต้องพึ่งตนเองคือเก่า ฟังไว้เป็นคติตัวอย่าง พวกเฮาบ่อาจสามารถสิรักษาศีลตลอดเต็มทั้งมื้อได้ บ่อาจสามารถเป็นปริเฉทศีลได้ สมุจเฉทศีล เป็นปริเฉท สมุจเฉทศีล เขาเจ้างดเว้นได้ตลอดชีวิต อันนี้อย่างหนึ่ง อันนั้น ทีนี้เฮาบ่อาจสามารถสิรักษาได้ฮอดเต็มมื้อเต็มเว็นดอก ก็รักษาเอาเฉพาะเวลานอน กลับไปนี่ผู้อันบ่นอนนำผัว หรือว่าผู้บ่มีผัว จั่งซี้ กะสมาทานด้วยตัวเองนั่นแหละ เอาศีลแปด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึง 6 โมงเช้า แล้วเลิกกันก็ว่าไป ศีลห้าก็ว่าคือกันนั่นแหละ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ได้ มันก็เป็นศีลขึ้นมาเองของมันเองนั่นแหละ แล้วก็ภาวนาไป ภาวนาล่ะสิสงบได้เร็ว เพราะว่าเฮามั่นใจแล้วว่าเฮาสมาทานศีลแล้ว นั่นแหละ เมื่อเวลาภาวนาแล้ว ศีลกับสมาธิก็เลยรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ก่อนมันสิถึงตัวปัญญานะ เฮาก็พิจารณาไป พิจารณาไป พิจารณาไป เวลามันรวมมันก็หลับดอก สำหรับผู้หลับ บางคนว่านอนบ่หลับ บางทีจิตตื่นบ่พิจารณาต่อก็มีเด้อ นี่ปัญหาหนึ่ง นอนบ่หลับ ภาวนาแล้วรู้สึกว่าอิ่มตื้นตันดีอยู่มื้อนั้น บัดสิไปนอนอีหลีแล้วบ่หลับ พุ้นน่ะ เป็นสาเหตุหยัง จิตมันตื่น มันอยากให้พิจารณา วิปัสสนานั่นแหละ มันอยากให้พิจารณาในทุกข์สมุทัยนิโรธของเจ้าของเอง อันใดเป็นผู้เบื้องหลังในความทุกข์ของกู กูมันเป็นจั่งใด แต่เฒ่าเกิดมาแบบนี้แบบนี้ก็ว่าไปนั่นแหละ จิตตื่นอันนั้นน่ะ มันรู้มันตื่นแล้วก็พยายามพิจารณาให้มันเห็นของจริง จริงก็จริงความรู้สึกเจ้าของ แล้วบ่ไปจริงไผดอก อันนี้ก็หาก็คิดออก เขาว่านอนบ่หลับเป็นใด เหตุของการนอนบ่หลับของนักปฏิบัติธรรมกับการนอนบ่หลับของคนโลภ มันคนละเรื่องกันเด้ บ่คือยายเล็กเด้ ยายเล็กนอนบ่หลับเพราะว่าพ่อใหญ่กองบ่เฮ็ดถูกใจเนาะ จ่มไว้ฟึดฟัด ฟึดฟัด นอนพลิกไปพลิกมา แล้วก็เว้าระบายกันกับอันลูกไผ่ ถืกกันเนาะ คือจั่งซั้นตั๊ว อันนั้นมันผีบ้าประสาทดอกอันนั้น <laughs> นอนพลิกไปพลิกมา คิดอยู่หั่นแหละ นั่นล่ะนรกดิบเป็นจั่งซั้นแหละ นรกดิบนี่มีความรู้สึกคับแค้นใจในเจ้าของเอง เป็นจั่งซั้น ผู้สาวผู้บ่าวคิดฮอดกันนี่ก็นอนบ่หลับ อันนี้ราคะ จักแล้วล่ะ <laughs> ก็จั่งซั้น เหตุของการนอนบ่หลับของคนโลกโลกเขาบ่มาเว้าดอก อันพวกนอนบ่หลับของคนธรรมะที่ว่านั่น ก็คืออาการของจิตตื่น เมื่อจิตตื่นแล้วก็คือว่าให้พิจารณาต่อ เอาอันใดอันหนึ่งมาพิจารณา <coughs> พิจารณาเรื่องของกายก็ได้ พิจารณาเรื่องกายลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาคือเก่านั่นแหละ พิจารณาของสุญญตาก็ได้ พิจารณาในปฏิจจสมุปปาทธรรมก็ได้ ได้ทั้งนั้น พิจารณาไป พิจารณาไปเรื่อยๆ นั่นแหละ <coughs> มันจะค่อยเห็นฮู้ไปเอาเองดอก หยังๆ ก็ดี หลายอย่าง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็พยายามสังเกตความคิดของเจ้าของ อย่าให้มันเกิดความรู้สึก แต่ว่าก็เป็นธรรมดาแหละว่า คำว่าความรู้สึกของคนนี่ พอแต่เห็นปุ๊บมันมีรู้สึกพอใจพับขึ้นมาโลดเด้ ผัสสะหรือธรรมารมณ์หรืออารมณ์หรืออาสวะ เดียวกันเบิด อันที่เว้ามานี่ ความรู้สึกนั่นแหละ พอใจกับบ่พอใจสองอย่าง ตาเห็นก็พอใจพึบขึ้นมาโลดนั่น แล้วก็พิจารณาหาโทษของมันติ เอิ้นว่ารู้ตาม ตามแล้วเดี๋ยวก็ทันดอกนา ตาเห็นพึบ มักโลด ซังโลด มันเป็นจั่งซี้เด้ หูมันนั่นล่ะ คือว่านั่นแหละ มันธรรมดา อย่างจั่งซี้ แต่บ่มีธรรมของพระพุทธเจ้า รับรองว่าทุกข์อยู่จั่งซั้นแหละ แล้วก็เวียนว่ายอยู่จั่งซั้นแหละ <coughs> นั่นแหละ เฮ็ดเอา ไป พอ เมือ
สาธุ